สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับ Hungerfishing อีกครั้งนะครับ ผมได้กลับมาซ้ำหมายเดิมนะครับ ที่เราได้ชะโดเยอะๆครั้งที่แล้ว เป็นบ่อเนี่ยครับ คุ้นไหม เมื่อประมาณคลิป2คลิปที่แล้วที่ผมลงไว้นะครับ ตอนที่ผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยมีนานาสอบถามเข้ามาว่าที่ไหนนะครับ ที่เนี่ยมันเป็นบ่อในพื้นที่ส่วนบุคคล คนนอกไม่สามารถเข้ามาได้ ผมต้องขออภัยจริงๆที่ไม่สามารถบอกได้ว่าที่ไหนนะครับ แต่วันนี้ร้อนมาก ครั้งที่แล้วอากาศดีกว่านี้เยอะ น่าจะเหนื่อยหน่อย อาจจะมีมุมกล้องมุมเดียวนะ เพราะว่ากล้องอีกตัวหนึ่งหน้าจอแตกกำลังส่งซ่อมอยู่ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ นู่นจิบมาเริ่ม ตีจิบยาก ต้องอาศัยตีย้ำ เพราะปลาน้ำมันตื้นแล้วปลามันขึ้นแบบ ตื่นตกใจตลอด ลองย้ำดูเผื่อ ที่นี่ โอ้ยแม่งเอ้ยโดนตัว กัดตึกไม่อยู่ โอ้โห กัดตึกโอ้ฟองฟุ่มเลยตรงนั้น เกือบย้ำ
เอา
เอาแกแม่งกัดไม่ติดแก เอาแกเนี่ยฟองขึ้นอีกแล้วเนี่ยโอ้โห เจอฝูงแล้วเจอฝูง กัด2ทีไม่ติดนะครับ ย้ำทีที่3นี่ติดไหม รอบนี้เงียบกิ๊บ คือปลาที่เนี่ยมันกัดนะครับมันไม่กระชากอ่ะมันจะกัดแล้วมันกดเหยื่ออยู่กับที่ ทำให้เราเหมือนกับติดตอหรือบางทีมันกินปุ๊บมันย้อนสายเลยเพราะว่าน้ำมันตื้น เพราะนั้น ต้องจับจังหวะดีๆว่านี่ปลานี่ตอนี่ดินคันเส้นดีๆช่วยได้เยอะครับ บนหนึ่งคันเส้นดีๆคันนี้ซุปเปอร์เทคน่าเป็นตัวท็อปของเฟนวิ gen ที่แล้วเรื่อง sense กับ power lift ไม่ต้องพูดถึงผมบอกเลยเด็ดมากคันนี้ราคาไม่แรงแล้วด้วยเดี๋ยวนี้ ตอนนี้เราก็ย้ายหมายมาอีกฝั่งแล้วนะครับ ฝั่งนู้นปลามันไม่กินแล้วตะกี้ <laughs> ผมเพิ่งลงน้ำไปปลดเหยื่อ ปลามันก็เลยฝูงแตกเลยก็เลยย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ นี่ครับผู้ร่วมทริปของเรา นักเคนะครับเจ้าของสถานที่
สวัสดีครับผม
โอเคเดี๋ยวไปหาตัวแรกให้ได้ก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ตัวแรกเลยเนี่ย เอาเหี้ยติดอะไรก็ โอ้ ไม่มันเหมือนกับมันติดอะไรสักอย่างหนึ่ง มันเหมือนกับมันติดหญ้าติดเอาติดอะไรแล้วปลามันคงรออยู่อะ วันแรกครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะช่อนหรือชะโดวะ ถ้าช่อนนี่ก็แบบ ช่อนชะโดเนี่ย ชะโดไม่ใหญ่หรอก มาแล้วนะครับตัวแรก เหมือนกับมันตามมาแหละ เนี่ย3 โลได้ตัวนี้ อย่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ เอ้า <laughs> ยังไงก็ต้องปล่อยหลุดไปแล้วนะครับตัวเล็ก <laughs> ยังไงก็ต้องปล่อยมัน ตัวแรกประมาณ3 โลอะไรเงี้ย น่าจะได้อยู่นะ3 โล โอเคไปหาตัวต่อไปดีกว่าครับ คือที่เนี่ยปลากัดแต่ละตัวนะคือผมต้องร้องเฮ้ยเฮ้ยตลอดเลย คือแบบ กัดจังหวะที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ คือผมกลับไปดูแต่ละตัว เสียงร้องแต่ละทีนี่แบบ เฮ้ยอุ้ยไอตลอด ไม่มีบอกเฮ้ยโดนแล้วอะไรไม่มีเลย โอ้ยนี่โอ้โห ไม่พูดไม่ทันขาดคำแม่งอันนี้กระชากบึกไปเลยอะ ฟองฟึ่มเลยเนี่ย วันนี้เราก็ย้ายหมายมา หมายเดียวกับเมื่อเช้านะครับแต่อยู่คนละฝั่งกัน ไม่ฝนตกสักทีนึง โอ้โห นาเท่นาเท่ โอ้โหทอฟฟี่ตัวเนี้ย นาเก้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โหเมื่อกี้ผมกำลังจะยกคัน ถึงขั้นต้องกดตีตะปูเนี่ย ฟิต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  อันนี้ เหยื่อมัน ตัวเบ็ดมันอ่อนนะก็เลย เล่นหวานๆหน่อย ตัวใหญ่อยู่โอ้โหตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่โอ้โหตัวนี้6 โลต้องมี ติดเงี้ยงเดียวอ่ะนิดเดียวอ่ะ โอกาสหลุดสูงตัวนี้ ตอนแรกเห็นอ๋อที่มันกระโดดผมตกใจ นึกว่าตัวมันใหญ่ มันดำปึ๊ดเลยแต่นี่ มันออกลายจะเป็นคอกอ่ะ แต่ไม่ใช่คอกนะที่นี่ไม่มีคอก ที่นี่ไม่มีที่เกิดแต่ฝนมันตกอากาศมันได้น้ำใหม่มันก็เลย ออกลายเหมือนคอกเลย เดี๋ยวมันลุ้นกันว่า เราจะเอาขึ้นมาได้ไหม มาเดี๋ยวปลดให้ ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ย ยอมสักทีเถอะ จบที โหติดนิดเดียวอ่ะ มึงก็ยอมสักทีเถอะ ยอมสักที จะปลดแล้วปล่อย เรียบร้อย ดูติด นิดเดียวอ่ะ ติดเงี้ยงเดียวนิดเดียวเองอ่ะจะหลุดแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเว้ย เดี๋ยวเราอนุบาลปลาแป๊บนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปมัน อากาศมันร้อนมากแล้วเกิดมันหลุดก็ถือว่าปล่อยนะ5 กว่าเกือบ6ได้ตัวนี้แต่ตอนนี้ให้มันพักก่อนดูว่าปลามันอาการไม่ดีได้ง่ายๆนะครับสำหรับชะโดก็คือ ดูครีบมันนะครับ ถ้าครีบปลายครีบมันเริ่มซีดอ่ะแปลว่าปลามันอาการไม่ดีแหละถ้าปล่อยมันไปเลยโอกาสตายสูง
โดนตรงไหนเนี่ยนะตัวเนี้ย
ตรงที่เดิมเลยตรงที่ครั้งที่แล้วที่ได้ นี่ครับ โอ้โห
โอ้
ตัวนี้กี่ โอ้โห กี่โลได้เลย ดู ผมว่ามี6อะครับ
ใหญ่ครับ
ดูหัวมันเริ่มเลยอะดูครับ หัวใหญ่มาก
สีออกเลย
คือปลาตัวเนี้ยเดี๋ยวมัน ดูความยาวของตัวมัน ได้สวยมากตัวนี้ คือปลาตอนเนี้ย มัน เจอฝนใหม่สีมันคอกกันดูดิ
ใช่ครับ
ตอนแรกผมตกใจเฮ้ยคอกที่ไหนตอนเนี้ย
อืม
เนี่ย นี่อย่างเงี้ยฟิตแล้ว ถือว่ามันฟิตแล้วโอเครู้ป่ะตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย เอากล้องมาส่อง อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ อวัยวะเพศปลานะนี่น่าจะตัวเมียตัวเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยถ้าเกิดตัวผู้มันจะมีเดือยออกมาเล็กๆอย่างเงี้ยตัวเมียแต่ตัวนี้ยังไม่มีไข่ ท้องเหลวอยู่เลย ถ้ามีไข่ท้องมันจะเป่ง เห็นไหม 6.2
ว่าแล้วจับปุ๊บรู้เลยว่ามีหกอ่ะ
6 โลประมาณ 6โล โอเค ตัวนี้ถือว่าเป็นโทฟี่ครับเดี๋ยวผมจะปล่อยมันไปแล้วงั้นสอนนักเคปล่อยเลย ไหนๆก็ไหนๆ
ปล่อยไปเลยครับผม
ปล่อยน้ำตื้นนะเดี๋ยวให้มันว่ายออกไปเอง
เอามือยัดเข้าไปเลยได้อะ
เฮ้ยโหอย่าเดี๋ยวนะ
<laughs>
อย่าหงายท้องนะปลาต้องอย่าหงายท้อง Yes มา2ครั้ง trophy 2ครั้งครับ แต่เจ้าของบ่อยังทิฟฟี่อยู่
แค่โล2 โลอยู่เลยอ่ะ2 โล 3 โลแม่งใหญ่ๆไปไหนไม่รู้
โอเค เดี๋ยวเรามาหาตัวต่อไปดูว่ามันจะมี trophy ใหญ่กว่านี้ไหมครับที่นี่ หมายเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนผมตกปลาอยู่ริมทะเลริมชายฝั่งริมเขาเรียกอะไรอะ ตีตามชายฝั่งที่มันเป็นกองหินนะครับ ดูดิเป็นก้อนหิน ข้างล่างก็เป็นหิน ตีตามเลาะตามกองหินนะครับ มันก็อยู่ คือในหมายมันไม่มีตอเท่าไหร่ ปลาก็จะหลบอยู่ตามก้อนหินกองหิน เราก็ต้องล้วงไปหามัน แต่บางทีก็ติดหินนะ มีความรู้สึกเหมือนตกปลาทะเลมากเลยตอนเนี้ยลมก็แรง นี่ ไม่ได้กัดเหยื่อผมนะ โอ้โห โอ้โห ช็อตนี้ ที่ไอตัวใหญ่ๆกัดไม่ติด ตีจน โอ้ สำเร็จโอ้ย กัด pencil กัด pencil เอ้าครีมอยู่ไหนวะ gripper อยู่ในรถ เวนเอ้ย gripper ลำบากอีกแล้วครับงาน หนังชีวิตอีกแล้ว ชะโดนะครับไซส์ประมาณโอ้3 โลครึ่ง3 โลกว่าได้ตัวเนี้ย นี่นะครับปลาตัวที่3ของวัน ชะโดไซส์ประมาณ โอ้3 โลครึ่งเกือบ4 โลตัวเนี้ย4 โลได้อะตัวอ้วน ปลาตัวอ้วนมาก งับกับ ดู กัด pencil นะครับโอเคปลายังแข็งแรงผมรีบไปปล่อยก่อน ไว้เจอกันตัวต่อไป นะครับเหยื่อที่ได้ตะกี้ดูโอ110จอดที่ปลากัด ผมดันหันไปทางอื่นไม่เห็นอีกโอ้ยจะบ้าตาย โอ้ย โดน กัดอยู่หลายทีแล้วโดนจนได้ เอาเรื่องอยู่ตัวนี้ โอ้ติดข้างตัว ไม่น่าละมันโฉบไม่โดน ติดข้างตัว เห็นนะ โฉบ ไปชนมา ติดข้างตัว คือจริงๆอ่ะมันติดปากมันหลุดแล้วมันก็กระเด้งมาโดนข้างหลัง เนี่ยปากเลยเป็นแผลอยู่ เช้านึกว่าจะไม่ได้แต่แล้วพออากาศมันครึ้มปลามันลอยไล่กัดลูกปลา ก็เลยกัดผิวน้ำค่อนข้างดีโอเคเดี๋ยวผมปลดปลาแล้วปล่อยปลาก่อนครับเดี๋ยวเจอตัวต่อไปเดี๋ยวเราจะย้ายไปบ่อล่างนะครับบ่อที่ ผมได้ตัวใหญ่ครั้งที่แล้วอะครับไปดูว่าฝูงเดิมมันยังอยู่ไหมถ้าอยู่บันเทิงบอกเลยอันนี้เดี๋ยวขอพักสักแป๊บนึงปวดแขนไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่เยอะปลานะตีเหยื่อ ไว้ข้างบนนะมันแทกลงน้ำนะ โอ้ยกัด
ไม่เหลือ เอาคนละไซส์เลยเนี่ย
อะไรวะไม่ต้องเล่น เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนแล้วกัน โหแต่นี่ตัวนี้เอากลับอะ ตัวนั้นใหญ่อยู่ ปลาช่อนที่นี่เขาเรียกมหาศาลดีกว่า อย่าเรียกว่าเยอะ โอ๊ยกัดอีกแล้ว
กัดอีกแล้ว
แม่งดึง กะว่าจะส่ง แม่ง ดึงสวนเลย
อย่างเงี้ยโดนจะเหลือแล้ว มันท่อนอย่างเงี้ย
มาแล้วครับตัวที่สอง ทำไมตูได้แต่ไซส์แบบนี้วะ เนี่ยโลประมาณครึ่งโล
โอ้ยเราไม่ลองไปจุดอยู่นะ
เนี่ยโอ้โหโอ้โห เนี่ยโอ้โหโอ้โห ชะโดไล่ ปลาอะไรอ่ะ เหมือนปลาจีนน่ะ ทำไมท้องแดงงั้นน่ะ
ทำไมอ่ะมันคือปลาอะไรอ่ะ
เหมือนปลาจีนน่ะ แต่ไม่ใช่อ่ะ อืม โอ้
ของตรงเนี้ย
โอ้โห ตรงนี้ปลามันจะค่อนข้างโหดนะครับ เอ้ย มาแล้วตัวแรก โอ้แค่4 โล
อ้วนตลอดตัวเนี้ย
นะ
อ้วนมาก
อ้วนสุดๆคุณเทียบกับมือผม ดู
เดี๋ยวโลดเข้าไปวะเนี่ยนะ
ชะโดตอนเย็นนะครับ ตัวนี้4 โลกว่า อ้วนมากๆอ่ะ พุงล้นหลามเลย ตัวนี้ผมชั่งด้วยโบก้ากิฟนะครับ โบก้าวิ่งที่10 ปอนด์ ตัวนี้ประมาณ4 โลนิดๆก็ยังไม่ใช่ trophy ที่เราหาเดี๋ยวผมไปหา trophy ก่อน เดี๋ยวมาดูว่าเราวันนี้เราจะได้เกิน8ไหม นี่ครับไอชะโดที่ผมได้ตะกี้ ให้นะเคเขาเป็นคนปล่อย ปลาเขาต้องเป็นคนปล่อยเอง <laughs> มันขยับได้ก็ไม่ตายหรอกน้ำตรงนี้มันตื้น เดี๋ยวว่าขึ้นหายใจได้ เอา แต่ตัวมันยังตั้งตรงอยู่ ไปสิไม่ไป ลงหม้อนะ ไปแม่งเหมือนรู้เลยว่า บ๊ายบาย ดูบรรยากาศนะยามเย็น สวยงามมาก
ต่อนะ
สรุปวันนี้ทริปตามล่าหาของใหญ่ของเรานะครับ ได้ใหญ่สุดประมาณ6 กิโล 6 กิโลนิดๆกับได้ไซส์4 โลกว่าหลายตัวอยู่เหมือนกันครับ ก็ตามหาตัวใหญ่ไม่เจอ ครั้งที่แล้วปลามันขึ้นอยู่ตรงเนี้ย แถวเนี้ยขึ้นดีแต่ครั้งนี้พอมาปั๊บขึ้นตัวเดียวแล้วก็พอโดนแล้วก็หายเลย นะบอกตรงๆตอนนี้ดีกว่าไปเขื่อน <laughs> ตอนนี้เขื่อนแทบไม่มีปลาเลย เสียดายวันนี้ฝนมันไม่ตกถ้าฝนมันตกอ่ะปลามันจะชะโดมันจะล่ามากกว่านี้นะครับ งั้นทริปนี้ก็คงพอเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เรามาพบกันใหม่ทริปหน้ามาดูกันว่าผมจะพาไปตกปลาอะไรนะครับ งั้นวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ